เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 9 นะครับ ข้อ 9 เนี่ย ก็ยังอ้างอิงบทความเดียวกับข้อ 8 นะครับ ซึ่งก็ได้อธิบายไปแล้วในตอนพูดเรื่องข้อ 8 นะครับ When product 2 had been on sale for 3 months, two-thirds of its sales had been in the first month. How much money was generated from sales of product 2 in June? <clears throat> ข้อนี้นะครับ ก็จะแปลว่า เมื่อผลิตภัณฑ์ที่สองถูกวางขายได้ 3 เดือน Two-thirds of its sales had been in the first month. เศษ2ส่วน3ของยอดขายของมัน Had been in the first month ก็คือมาจากเดือนแรก How much money was generated from sales of product 2 in June? เงินจำนวนเท่าไหร่ Was generated generate นะครับ ก็คือการสร้างอะไรแบบนั้นนะครับ การสังเคราะห์สร้าง generate นะครับ generate เนี่ยหมายถึงสร้างขึ้นนะครับ หรือ ให้กำเนิดนะครับ หรือผลิต มีความหมายคล้ายกับคำว่า create นะครับ originate ฉะนั้นเนี่ยก็คือเงินจำนวนเท่าไหน ได้มาจาก เกิดจาก ยอดขาย product 2 ในเดือน มิถุนายนนะครับ ข้อนี้เนี่ย จะทำยังไง ก็นะครับในข้อนี้นะครับ เขาต้องการทราบว่า ยอดขาย Product ที่2เนี่ยในเดือนมิถุนา เป็นเท่าไหร่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะเพราะว่าอะไรก็คือในบทความอะครับ มันให้ ยอดขายมาเป็น in each quarter ใช่ไหมครับก็คือในแต่ละไตรมาส อย่างถ้าเรามาดู product 2เนี่ย product 2 นะครับ ยอดขาย ในช่วง เดือน ยอดขายนะครับของ product 2 ใน ช่วงเดือน April to June เนี่ย คือ 800 ใช่ไหมครับ แล้วก็ยอดขายของ product 2 ในช่วง January to March เนี่ย เป็นประมาณ 900 ทีนี้คือโจทย์เนี่ยต้องการทราบ แบบเจาะเดือนเลยว่าเป็นเดือนมิถุนา ก็คือเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่า มัน อันไหนเป็นยังไง สิ่งที่โจทย์ให้มาเพื่อช่วยในการทำข้อนี้เนี่ย ข้อมูลนะครับที่จะช่วยเราทำข้อนี้ได้ ก็คือ product 2 at the start of March ก็คือ product 2 เนี่ย เปิดตัวในต้นเดือนมีนาคมใช่ไหมครับ ทีนี้การ แค่บอกว่า Product 2 เปิดตัวต้นเดือนมีนาคมเนี่ยมันไม่ได้ช่วย ให้เราหาของเดือนมิถุนายนได้หรอกจริงไหมครับ ดังนั้นอีกข้อมูลหนึ่งที่เราจะใช้ในข้อนี้ ก็คือ when product คือในโจทย์ให้มาครับว่า when product 2 had been on sale for 3 months, two-thirds of its sale had been in the first month คือเมื่อวางขาย ได้ 3 เดือน ยอดขาย 2 ใน 3 มาจากเดือนแรกนะครับ ทีนี้กราฟให้ข้อมูลอะไรเรา กราฟให้ข้อมูลว่าในช่วง Jan ถึงมา Product 2 ขายได้ 900 unit นะครับ แล้วก็ในช่วง April to June ขายได้ 800 unit นะครับ ส่วนเดือนที่เหลือเนี่ยมันเลย June นะครับ เราก็เลยไม่เอามาคิด เพราะว่าโจทย์เนี่ยต้องการทราบยอดขายของ June นะครับ แล้วยังไงต่อล่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ใช้นะครับ เขาถามจำนวนเงินใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทราบราคาของ product 2 ใช่ไหมครับ product 2 price per 100 units คือ 2,000 pound price 2,000 pound per 100 unit นี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับ โจต้องการทราบ ยอดขายในเดือนมิถุนายนนะครับ นี่ก็คือจูนนะครับ ทีนี้จะทำยังไง อย่างแรกนะครับ เขาบอกว่า Product 2 เนี่ย เปิดตัวในเดือนมีนาคมใช่ไหมครับ แสดงว่ายอดขายในช่วง Jan to Mar เนี่ย 900 หน่วยขายอ่ะ 900 เนี่ย ก็คือ ของเดือนมีนาเดือนเดียวนะครับ เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่า มันเปิดตัวเดือนมีนาใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย ยอดขายของ Product ที่ Product 2 ในไตรมาสแรกอะ ไตรมาสแรกคือ Jan ถึงมาใช่ไหมครับ Jan Feb มา มันเปิดตัวในมา แสดงว่า Jan กับ Feb เนี่ยก็จะไม่มียอดขาย ดังนั้นเนี่ย 900 unit ของ900 unit ในไตรมาสแรกของ Product 2 เนี่ย ทั้งหมดจะเกิดขึ้นที่เดือนมีนาคมนะครับ ส่วนต่อมา เมื่อวางขายได้ 3 เดือน ยอดขายเป็น2ยอดขาย2ใน3มาจากเดือนแรก เมื่อวางขายได้ 3 เดือนนะครับ 3 เดือนก็คือ มา April แล้วก็ May นะครับ2ใน3มาจากเดือนแรก เดือนแรกคือ 900 ใช่ไหมครับ แสดงว่า 900 อ่ะ มีค่าเท่ากับ2ใน3ของ April บวก May ฉะนั้นเนี่ย April บวก May จึงเท่ากับ3ส่วน2คูณ900นะครับ หรือก็คือ 1,350 ยูนิตนั่นเอง ทีนี้ มันจะมีบางอย่างขัดใช่ไหมครับ เพราะว่า April to June เนี่ย มันขายได้ 800 มันจะมาเป็น 1,350 ได้ยังไง ก็คือตรงนี้มีพลาดนิดหนึ่งว่า อย่าลืมนะครับว่า2ใน3มาจากเดือนแรก2ใน3เนี่ยต้องรวมของเม มาไปด้วยนะครับ คือต้องบวก 900 ไปด้วยตรงนี้ แสดงว่า 900 บวก April บวก May เนี่ยเท่ากับ 1,350 แสดงว่าApril บวก May นะครับ เท่ากับ 1,350 ลบ 900 ก็คือได้ 450 นะครับ April บวก May เท่ากับ 450 นะครับ ดังนั้นเนี่ย เนื่องจากว่า April to June คือ 800 แล้วก็มองเป็นสมการนะครับ ตรงนี้คือ 450 แสดงว่า June เนี่ยก็ต้องเท่ากับ 800 ลบ 450 ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็น 350 นั่นเอง พอได้แล้วว่า June คือ 350 unit ใช่ไหมครับ เราต้องการทราบ ยอดขาย เนื่องจากว่ามัน 2,000 ต่อ 100 unit แสดงว่ามันคือ 20 ปอนด์ ต่อ unit นะครับ อันนี้ขายได้ 350 แสดงว่า ก็จะคิดเป็น 350 คูณ 20 ก็คือ 7,000 ปอนด์ ดังนั้นเนี่ย how much money was generated from sales of product 2 เนี่ย ก็เลยตอบ 7,000 นะครับ ข้อ D สรุปนะครับในข้อ 9 เนี่ย ข้อ 9 เราก็ใช้ข้อมูลนะครับที่โจทย์ให้มาจากบทความนะครับ โดย ข้อ 9 โจทย์ถามนะครับว่า ถ้าผลิตภัณฑ์ที่2อ่ะเศษ2เมื่อวางขายได้ 3 เดือนเนี่ยเศษ2ส่วน3ของยอดขายมาจากเดือนแรก เขาอยากรู้ว่าเดือนมิถุนา Product 2 เนี่ย ขายได้เงินกี่บาทนะครับ เราก็ดูข้อมูลที่โจทย์ให้มาทีละจุดนะครับว่า1เนี่ยคือ Product 2 เนี่ยเปิดตัวต้นเดือนมีนา แล้วก็เมื่อวางขายได้ 3 เดือน ยอดขาย2ส่วน3มาจากเดือนแรก ทีนี้เราอยากรู้ของ June ใช่ไหมครับ แต่ว่าบทความที่ให้มาเนี่ยให้ยอดขายเป็นรายไตรมาสมา แล้วก็ค่อยมาดูข้อมูลแต่ละอย่างที่เขาให้มาแล้วก็ค่อยคิดนะครับ โดยอย่างแรกเนี่ยเรารู้ว่า Jan ถึงมาเนี่ย900 unit แล้วก็ April to June 800 unit แล้วก็ราคาที่ 2,000 ต่อ 100 unit นะครับ แล้วก็ใช้ สิ่งที่โจทย์ให้มาว่า มันเปิดตัวเดือนมีนาใช่ไหมครับ หรือมา ฉะนั้นเนี่ยยอดขาย ไตรมาสแรก unit เนี่ยทั้งหมดมาจากมา ทำให้เราได้หนึ่งในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็คือ2ส่วน3ของยอดขาย 3 เดือนแรกมาจาก เดือนแรกใช่ไหมครับ พอเรารู้เดือนแรกปุ๊บว่าเดือนแรกเนี่ยคือ 900 แล้วก็คิดย้อนไปได้ว่า 900 เนี่ยเท่ากับ2ส่วน3คูณยอดขายของ 3 เดือนแรกก็คือ มีนาซึ่งคือ 900 นะครับบวก April บวก May ก็แก้สมการออกมาได้ว่า April บวก May เนี่ย คือ 450 ทีนี้เรารู้ April ถึง June เป็น 800 แสดงว่า June จริงๆเนี่ยก็จะมี 800ลบ450 เท่ากับ 350 ใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราได้แล้วว่า June อ่ะ ขายได้ 350 unit เนื่องจากว่า มันราคาชิ้นละ 20 ปอนด์ แล้วก็ไปคูณนะครับได้เป็น 7,000 ปอนด์ เป็นยอดขาย ของProduct 2 ในเดือนมิถุนาเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าเป็น June only นะครับก็เลยรู้ข้อ 9 ตอบข้อ D นะครับ 7,000 ปอนด์ ข้อนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ที่น่าสนใจก็มีคำศัพท์แบบ generate คำเดียว ที่เหลือก็เป็นคำง่ายๆเลย ก็คือนี่ก็คือข้อ 9 นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากเท่าไหร่ ย้ำนิดนึงว่าน้องๆอย่าลืมนะครับว่า ตัวรายละเอียดเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ใช้เป็นออกข้อสอบได้นะครับ เพราะบางทีเราอาจจะอ่านข้ามตรงจุดนี้ไป การรู้ว่า Product 2 เนี่ยเปิดตัวที่ต้นเดือนมีนาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยปลดล็อก เงื่อนไขอื่นๆต่อเลยนะครับ คือพอรู้ปุ๊บว่า Product 2 เปิดตัวมีนา ก็เลยรู้ว่า 900 unit เนี่ยมาจากมาอย่างเดียว พอรู้ว่า 900 unit มาจากเดือนแรก แล้วก็ใช้เงื่อนไขที่โจทย์ให้มาคิดย้อนไปจนได้ April บวก May พอได้ April บวก May ปุ๊บ แล้วก็เนื่องจากว่าเราดูจากกราฟอะว่า April ถึง June อะขายได้ 800 ทำให้เราได้ June ออกมา แล้วก็คูณกับ price ได้จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยเริ่มมาจากการรู้ว่า product 2 เปิดตัวในเดือนมีนานะครับ คือถ้าน้องพลาดในจุดนี้ไปเนี่ย น้องก็จะไม่สามารถทำข้อสอบ <coughs> ข้อนี้ได้นะครับ ก็ นั่นก็คือทั้งหมดของข้อ 9 นะครับ ตอบข้อ D นะครับ 7,000 ปอนด์
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เหลืออีกครึ่งแท่งอะ เอาป่ะ